ความสมัครใจจ้างงานระหว่างนายจ้างและแรงงานต่างด้าว เอกสารผ่านข้ามแดนถูกต้อง ตามระบบทุกกระบวนการและแรงงานสะอาด ตามมาตรการของสาธารณสุข นำไปสู่การออกใบอนุญาตทำงานที่ถูกต้องตามมาตรา 64 เกิดการจ้างงานกระตุ้นเศรษฐกิจฐานราก
ทางจัดตั้งงานก็จะดำเนินการออกใบอนุญาตทำงานให้กับแรงงานต่างด้าวเหล่านี้ครั้งละ3 เดือน 3 เดือน นะครับ ใครที่อยากประสงค์จะทำงานต่อก็สามารถจะมาขอรับใหม่ขอรับใบอนุญาตทำงานใหม่ได้นะครับเมื่อใบอนุญาตทำงานเดิมสิ้นสุดไป และก็เมื่อทำงานแล้วนะครับแรงงานต่างด้าว จะต้องทำงานให้ตรงกับนายจ้าง ที่ระบุไว้ในใบอนุญาตทำงาน นะครับซึ่งจะเป็นการจ้างคนต่างด้าวได้ ถูกต้องตามกฎหมาย ทุกภาคส่วนนะครับเราประชุมหารือกันนะครับแล้วก็ทำงานร่วมกัน ก็ก่อให้เกิดการปฏิบัติหน้าที่ในเชิงของการบูรณาการนะครับก็ ความสะดวกในการดำเนินการก็จะ มีมากขึ้นนะครับ นายจ้างก็ สามารถที่จะดำเนินการในขั้นตอนต่างๆโดยความสะดวกและรวดเร็วนะครับ
การทำงานที่คล่องแคล่วแข็งขันในการเก็บและเคลื่อนย้ายผลทุเรียน เตรียมส่งลงคัดแยกและบรรจุทุเรียนเพื่อการส่งออกของแรงงานต่างด้าว ที่นำเข้ามาตามมาตรา 64 ภายในสวนทุเรียนแลนด์แห่งนี้ ฟันเฟืองหลักลดการเสียหายของผลไม้ภาคตะวันออก และช่วยให้ผู้ประกอบการสามารถก้าวข้ามวิกฤตขาดแคลนแรงงาน ในสถานการณ์โควิดได้อย่างมั่นคงขึ้น
สถานการณ์โควิดเนี่ยทำให้หลายๆอย่างเนี่ย ยุ่งยากแล้วก็ มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่การที่จะนำแรงงานข้ามประเทศเข้ามาอย่างเงี้ยแล้วก็ในเรื่องของ เรื่องเชื้อโรคก็อย่างหนึ่ง ในเรื่องของการเดินทางก็อีกอย่างหนึ่งแต่พอมามีของตัวเนี้ยมาตรการมาตรา 64 เนี่ยทำให้เราสะดวกสบายมากขึ้นเพราะว่าเจ้าหน้าที่หรือว่าทางสมาคมเองเนี่ยเขาได้สกรีนแล้วเขาได้จัดไว้พร้อมให้เราหมดเลยคือที่เดียวจบอย่างเงี้ยค่ะก็คือลดเวลาลดรายจ่ายได้เยอะค่ะ ถ้าท่านมีความจำเป็นต้องใช้ แรงงานนะคะก็คือมาตรา 64 เนี่ยเป็นทางเลือกหนึ่งที่ดีมากนะคะอย่างกับทุเรียนแลนด์ตอนแรกเราก็ไปไม่ถูกเหมือนกันว่าเอ๊ะแล้วเราจะเอาคนงานที่ไหนในช่วงที่ว่าเราจะเก็บเกี่ยวผลผลิตอย่างเงี้ยค่ะเราก็ได้รับคำแนะนำมาได้ยินได้ฟังมาแล้วเราก็มาใช้มาตรา 64 ทำให้เราเนี่ยมี แรงงานเพียงพอแล้วก็ผลผลิตของเราไม่เสียหายงานเราก็สามารถเดินต่อไปได้ค่ะ
ที่อนุมัติให้จังหวัดจันทบุรีได้ทำเป็นจังหวัดแรกและสามารถสู่การปฏิบัติได้ณวันนี้อย่างชัดเจน อีกส่วนหนึ่งก็คือเราทำเรื่องแรงงานสะอาดชายแดนสะอาดเหนืออื่นใดก็คือต้องขอบคุณท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขท่านสาธิตปิตุเตชะเรื่องของการฉีดวัคซีนให้กับแรงงานต่างชาติเมื่อคนไทยสะอาดแรงงานต่างชาติสะอาดมันสู่ส่งผลต่อชายแดนสะอาดและแรงงานสะอาดสู่เศรษฐกิจที่สมบูรณ์นะครับเพราะฉะนั้น สิ่งที่เราจะต้องก้าวต่อไปก็คือเราต้องอยู่ร่วมกับโควิดและสร้างเศรษฐกิจไปให้ได้ในขณะเดียวกันเราจะทำรูปแบบของยุทธศาสตร์เรื่องโมเดลเกี่ยวกับเรื่องของเศรษฐกิจถึงจะมีโควิดเศรษฐกิจก็จะต้องโตไปเรื่อยๆ
การนำเข้าแรงงานมาตรา 64 กลยุทธ์การจัดการแรงงานที่สะท้อนจากพื้นที่สู่การหนุนเสริมสายพานการส่งออกผลไม้ไม่ให้แน่นิ่งในวิกฤตโควิด ผลักดันให้เม็ดเงินจากการส่งออก ยังคงไหลเวียนเข้ามายังจังหวัดจันทบุรีไม่ขาดสาย ทีมข่าว NBT ภาคกลาง รายงาน